สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ Paa Myra จะพาไปชมสวนครัวของป้านะคะ ไปดูว่าป้าปลูกอะไรเอาไว้บ้าง วันนี้อากาศกำลังดีนะคะ มีแดดแต่ไม่ร้อนค่ะ ลมพัดเย็นสบายดี ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่สวนของ Paa Myra แล้วนะคะ ต้นแรกเป็นส้มฟลอริดาค่ะ พอมีผลนะคะ จะอร่อยมาก นี่ต้นกำขวดค่ะ ปีที่แล้วนะ ป้าเอามาปลูกนะคะ มาลงไว้ต้นใหญ่ แต่ทีนี้โดนพายุนะคะ ก็เลยโค่นลงนะคะ แต่ว่ามันจะมีต้นเล็กๆข้างต้นใหญ่นะคะแตกขึ้นมา นี่กำลังมีลูกเขียวๆนะคะไม่รู้บ้านเราเรียกอะไร ท่านผู้ชมนะพอมันสุกแล้วมันจะเหลืองมันอร่อยดีเหมือนกันนะ ป้าเคยชิมมาแล้ว ทีนี้มาดูฟักทองญี่ปุ่น เลื้อยยาวเชียวค่ะ ตอนนี้ดอกก็เริ่มจะแห้งเหี่ยวไปแล้วนะคะ มีลูกขึ้นมา ลูกเล็กๆนะคะ เป็นลูกเล็กๆ นี่ค่ะ ขึ้นมาเยอะหลายลูกเหมือนกัน ดูสิคะ เลื้อยยาวออกไปนอกรั้วเลยแหละ ทีนี้มาดู <laughs> ต้นนอกรั้ว <laughs> ลูกใหญ่มากนะคะ ข้างนอกเนี่ยใบยังเขียวชอุ่มเลยนะคะก็มีลูกเล็กๆเยอะเหมือนกันนะคะ ข้างนอกทีนี้อันนี้เป็นหน่อไม้ฝรั่งค่ะ ปลูกไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะ ก็แตกหน่อขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ป้าก็เด็ดไปผัดมะละกอ อันนี้ก็เอามาแทนต้นที่มันตายไปจากหน้าหนาวคราวที่แล้วค่ะอันนี้มะนาวต้นนี้ก็ดกนะคะ เห็นไหมคะ แต่ว่าเด็ดไปทำน้ำปั่นทุกวัน เหลือ2ลูกเอง สวนของป้าจะมีทั้งตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ข่า เครื่องพร้อมสำหรับการทำต้มยำ เราชมรอบรั้วกันก่อนนะคะ ตะไคร้ก็เพิ่งจะแตกขึ้นมาใหม่ หลังจากที่เจออากาศหนาวเย็นนะคะ แล้วก็ ตายไป อันนี้กล้วยก็เพิ่งฟื้นขึ้นมา ค่ะ ข่าค่ะ ขุดไปทำต้มยำบ่อย อันนี้ก็ต้นมะนาว กำลังออกดอก คิดว่าจะมีลูกเร็วๆนี้ ที่เป็นหย่อมๆนะคะ ป้าปลูกพวกเมลอน แล้วก็ มันเทศ นะคะ อันนี้เป็นมันเทศ จะมีฟักทองญี่ปุ่น แล้วก็ เขาเรียกอะไร ลูกเหลืองๆ สควอช อันนี้เหลือไม่ เยอะแล้วนะคะ มีแต่ลูกกำลังขึ้น สามีของป้าลุงจร เข้ามาเด็ดไปทำ อาหารทาน ค่ะ โอ้ เห็นมีลูก อยู่ตรงนี้ ค่ะ อันนี้ลูกเมลอน คิดว่านะคะ <laughs> ไม่แน่ใจ <laughs> ลูกเล็กๆกำลังจะขึ้น <laughs> กำลังจะโต <laughs> นี่เป็นซูกินี่ค่ะ <laughs> ทยอยเด็ด 2-3 วันก็มาเด็ดที ไปทำกับข้าว ป้าปลูกถั่วเอาไว้นะคะ เดี๋ยวต้องทำร้านให้มัน นะคะ อันนี้มะเขือม่วง ออกดอกแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวคงได้กินลูก ดีนะว่าได้ปักป้ายเอาไว้ ค่ะ ยังเหลือป้ายเอาไว้ ไม่งั้นจะไม่รู้ว่ามะเขืออะไรกันแน่ แปลงนี้นะคะ ลงบีทรูทเอาไว้ กำลังจะขึ้น แต่ว่าไม่รู้ทำไมดินไม่ค่อยจะดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็น แครอทนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้นอะไร ฟักทองหรือเปล่านะคะ ที่มาหลงอยู่ในนี้ นี่ค่ะ Radish ถอนไปจิ้มเกลือกัน <laughs> ลุงจอนมาถอนทุกวัน มีพริกนะคะ เกิดขึ้นมาโดยไม่ได้ปลูก สีม่วงสวยใช่ ป้าเอา โหระพามาลงไว้ค่ะ เพราะว่า สามีป้าถอนแรดิชไปก็เลยเอาโหระพามาลงแทน นี่นำเสนอเลย นะคะมะเขือเทศ ดกแล้วก็สวยงามมาก มีพริกหวานด้วย ค่ะ พริกหวานก็เด็ดไปแล้วเหมือนกัน เด็ดไปหลาย ลูกละ ดกมากจริงๆค่ะมะเขือเทศเนี่ย ดู ป้าเด็ดมาใส่ ป้าเด็ดไปใส่น้ำปั่นทุกวันเลย นี่ค่ะอันนี้ก็สุกแล้ว ไม่รู้พริกอะไรยาวๆตอนแรกที่ซื้อมาปลูกนึกว่าพริกขี้หนู แต่ไม่ใช่ค่ะ เห็นไหมคะ ยาวๆดกเหมือนกันนะคะเนี่ยดกดก ถั่ว ดกมาก เด็ดไปทานทุกวัน เมื่อวานก็เด็ดไป 2-3 กรัม นะคะ เด็ดลูกเด็ด ฝักใหญ่ๆไป เหลือฝักเล็กๆเอาไว้ เดี๋ยวมาทยอยเด็ด <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะดกมากเลยถั่ว นี่เป็นแครอท นะคะมันคนละชนิดกันกับไอ้ที่ใบเป็นฝอยๆ ใบฝอยๆเนี่ยคล้ายกับผักชีเลย อันนี้แรดิช ตรงนี้ก็ สามีป้าก็ถอนไปกินจนหมดละแกชอบเอาไปจิ้มเกลือ <laughs> เหลือ นิดๆหน่อยๆนะคะ ต้นแอปเปิลค่ะ กำลังแตกใบออกดอกสวยงาม ป้านึกว่าจะไม่รอดเสียแล้วป้ากลับมาจากเมืองไทยเห็นสภาพแล้วก็ ต้นก็แห้งนะคะใบร่วงหมด แล้วพอ เจอฝนไป 3-4 วันแล้วก็ใบแตกมาใหม่แล้วออกดอกสวยงามค่ะ คิดว่าน่าจะได้ทานลูกมันเร็วๆนี้นะคะ อ้าว อันนี้คือต้นมะกรูดค่ะ มะกรูดต้นนี้ อาจจะเห็นว่า เอ๊ะ ใบหายไปไหนหมด ลูกชายมาเด็ดไปใส่ต้มยำค่ะ เอาไปทำอาหาร ก็เลยเหลือแต่ ต้น เลมอนค่ะ เลมอนนี้ดกมากเลยต้นนี้นะคะ พอแก่มันก็จะเหลืองนะคะ ลูกมันก็จะโตกว่าลูกมะนาว ทีนี้ ตอนนี้เนี่ย ป้าก็ มาเด็ดไปใส่น้ำปั่นอยู่เรื่อยละค่ะ เวลาที่มะนาวไม่มี แล้วก็บางทีก็เอาไปใส่ส้มตำ จนสามีป้าบอกว่า เนี่ย เธอเหลือไว้ประดับต้นมั่งนะคะ <laughs> นี่เป็นกระบะหอมผักชีแล้วก็ผักสลัดนะคะ ผักสลัด เนี่ย ป้าเอา เม็ดมาลงใหม่นะคะ แล้วก็ผักชีเหมือนกัน แต่ว่าต้นหอมกำลังจะหาซื้อนะคะ หัวมันมาลงดินนะคะ มันจะได้แตกขึ้นมา ได้กินในปีนี้ ปีที่แล้วเนี่ย ป้าก็ปลูกเอาไว้ โอ้โห ดกมาก ได้ทานตั้งหลายเดือนนะคะ ต้นเคลค่ะ ผักเคลเนี่ยนะคะ สรรพคุณสุดยอดเลยนะคะ ป้องกันมะเร็ง ป้าเด็ดไปใส่น้ำปั่นทุกวันนะคะ อันนี้นะคะ เป็นดอกไม้ที่ปลูกไว้รอบๆแปลง นะคะ มะลิซ้อนเวลาออกดอกจะหอมแล้วก็สวยงามมาก นะคะ อันนี้ว่านหางจระเข้ค่ะ กำลังแตก อันนี้จะเป็น โหระพา นะคะ ซูมให้ดู ที่บ้านป้าเนี่ยจะใช้โหระพานี่เยอะมากค่ะ เราไปใช้ที่ร้านอาหารด้วยนะคะ เวลาที่ซื้อมาจากตลาดมันไม่พอ เราก็มาเด็ดที่ กระถางนี้แหละค่ะ ไปแก้ขัด อันนี้เป็นสะระแหน่นะคะ ป้าก็เด็ดไปใส่น้ำปั่นทุกเช้าแล้วค่ะ นี่ต้นมะกรูด เดี๋ยวจะเอาลงดินค่ะ รอแป๊บจะเอาลงดิน สุดท้ายแล้วค่ะ อันนี้โหระพา นะคะ เอาไปเสียบลงดิน เดี๋ยวคิดว่าเดี๋ยวคงจะแตก ค่ะ รอฝน <laughs> รดน้ำยังไงมันก็ยังไม่เท่าน้ำฝนนะคะ อันนี้ต้นพริกมันอยู่ในดินดีๆ ก็มาลงกระถางเสียงั้นนะคะ พอลงกระถางเสร็จดูท่าแล้วจะไม่รอดนะคะ <laughs> ค่ะ นี่แหละค่ะ คือสวนเล็กๆของป้า ที่ปลูกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมด แล้วก็จำไม่ได้ว่านี่คือต้นอะไรนะคะ <laughs> ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ป้าด้วยค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ Paa Myra ค่ะ Myra Channel บ๊ายบาย